สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะกิ่งก็จะมารีวิวรถ Camry นะคะ แต่ว่าราคาเนี่ยถือว่าคุ้มแล้วก็พิเศษสุดๆกันเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็น Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบห้า นะคะ รถใช้งานโดยผู้บริหารนะคะ โครงสร้างเดิมแท้แน่นอนสำหรับราคาคันนี้ของเราตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ระยะการใช้งานคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน โลนะคะ ก็จะได้เป็นบอดี้เดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายละเอียดโครงสร้างของตัวรถแทบจะมองไม่เห็นริ้วรอยของการใช้งานเลย รถใหม่มากๆและสวยมากๆด้วยนะคะ คันนี้ก็จะได้ไปพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ โครงสร้างสวยๆ ไฟแท้ไฟเดิม เหลี่ยมสันของตัวบอดี้รถนะคะ เดิมๆเลย ไม่มีรอยชนหรือว่ารอยถลอกของชุดสีนะคะ ได้เป็นล้อแม็กพร้อมเลย ดอกยางนี่เหลือแน่นๆเลยนะคะ ได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ภายในโครงสร้างของซุ้มล้อนะคะ สมบูรณ์ สวยงามเลยนะคะ สำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อมาหากิ่งได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง ยินดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำพี่ๆทุกท่านนะคะ รายละเอียดตัวเหลี่ยมสันของตัวรถนะคะ เดิมสวยงาม กระจกบานแท้บานเดิมไม่มีการเปลี่ยนถอดแต่อย่างใด กระจกไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ โลโก้โตโยต้าอยู่ครบเลย ถือว่าสวยงามสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายคันนี้ก็โครงสร้างเดิมๆเลย ท้ายไม่มีรอยบุบรอยชน ไม่มีรอยถลอกลอกล่อนเลยนะคะ ได้โครงสร้างเดิมๆแบบนี้พร้อมกับเซ็นเซอร์ให้ สี่ จุดในส่วนของด้านท้าย คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะคะ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง มาดูภายในกันบ้างนะคะ สำหรับด้านในคันนี้เขาก็จะดีไซน์ออกมาด้วยสีทูโทนนะคะ เหลี่ยมสันขอบประตูสวยงาม รอยเม็ดอาร์คชัดเจนเลยนะคะ เรียงกันกลมสวยได้แบบนี้ ประตูเดิมแท้จากโรงงานไม่มีตกร่องตกขอบนะคะ ด้านข้างเขาก็ตัดด้วยสีเบจนะคะ เป็นสีดำตัดเบจ รายละเอียดต่างๆ ลูกเล่นนะคะ ใส่ลายไม้มาให้ดูโดดเด่นและสวยงาม ในส่วนของตัวโครงสร้างตามซอกประตูนะคะ ก็หัวน็อตแนบชิด ไม่มีรอยแกะรอยขันนะคะ รอยเม็ดอาร์คชัดเจน เรียงกันกลมสวย สำหรับ Toyota Camry นะคะ ก็รู้กันดีอยู่แล้วว่า ออปชั่นภายในนี้เขาให้มาค่อนข้างครบเลยทีเดียวนะคะ ฟังก์ชันต่างๆ ลูกเล่นต่างๆ นี่ถือว่าสวยงามหรูหราตามรถสไตล์ผู้บริหารเลยนะคะ แต่จะบอกว่าราคาที่เรานำเสนอไปเป็นราคาที่จับต้องได้เลยนะคะ เพียงราคา ห้าแส นเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็จะได้รถสไตล์ผู้บริหารไปใช้งานสวยๆแบบนี้นะคะ ได้เป็นรถโครงสร้างเดิมๆสวยงาม ตัวเบาะเขาก็จะให้เป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ ทั้งสองฝั่ง ตามโครงสร้างนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขันเช่นเดียวกัน ตามซอกประตูต่างๆเดิมแท้แน่นอน รถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ ไม่มีแช่น้ำมาอย่างแน่นอน ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังก็พื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว มีม่านมาให้นะคะ ด้านหลังเป็นม่านพับไฟฟ้าด้วยนะคะ นี่เลยรายละเอียดสวยงามมากๆนะคะ พื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว คันนี้เขาก็จะมีแอร์มาให้ด้วยนะคะ ในอ่าด้านหลังนะคะ มีแอร์มาให้สองจุด ผู้โดยสารด้านหลังก็ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะร้อนนะคะ มีแอร์ให้ทั่วถึงแน่นอน ภายในตัวรถก็สวยงามนะคะ ถือว่าสวยงามเลย รถปี สองพันสิบห้า นะคะ แต่โครงสร้างที่ได้ไปนี่ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ซื้อไปไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอน การันตีได้เลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับท่านไหนที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ รถ Luxury สไตล์ผู้บริหาร แต่ว่าราคาที่จับต้องได้นะคะ แนะนำคันนี้เลย Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบห้า นะคะ คันนี้สวยงามมากๆนะคะ รถโครงสร้างเดิมตามที่ถ่ายให้ดูกันเลยนะคะ ใครท่านไหนนะคะที่ชอบคลิปนี้กิ่งฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้กิ่งต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ